วันนี้ก็ ทำงานกันต่อนะคะ ฝรั่งตัดหญ้าค่ะวันนี้ค่ะ ใช้เครื่องจักร แบบทุ่นแรงนะคะ แบบ เมืองไทยน่าจะมีนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดหญ้าค่ะ วันนี้หญ้ายาวนะคะ ฝรั่งก็ทำการตัดหญ้าให้เตียนนะคะ วันนี้งานของวันนี้ งานบ้านของคุณผู้ชายก็ทำการ ตัดหญ้าคุณลูกชายก็จะช่วยนะคะ ในการ นำตัวบูเวสนะคะ ไปเก็บผลหญ้าลูกชายก็ช่วยทำงาน ส่วนคุณแม่เองก็ นำเสื้อผ้าของลูกชายนะคะ มาตากค่ะเราจะมีงานแบ่งแยกกันทำนะคะ ส่วนอันนี้จะพาไปดูต้นไม้นะคะ อันนี้คือต้นใบสะระแหน่นะคะ หรือว่าต้น มองต์ ก็คือสฝรั่งเศสนะคะ อันนี้ต้นพริกปีที่แล้วตอนนี้มาหน้าร้อนแล้วก็เริ่มงามงามขึ้นงามขึ้น เพราะว่าเราสามารถตากไว้นอกบ้านได้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าที่เคยบอกครั้งที่แล้วมันเป็นตัวมะเขือพวงหรือหรือว่ามะเขือเปราะหรืออะไรจำไม่ได้ แต่ว่าถ้าเพื่อนรู้บอกด้วยนะคะ ว่าปลูกแล้วเราจำไม่ได้จริงๆมะเขืออะไรทุกอย่าง อันนี้มะละกอนะคะ พริก อากาศเริ่มครึ้มค่ะ นะคะ ตัวตัดหญ้ามีแค่นี้เองค่ะ เห็นไหมคะ machine มันสามารถตัดหญ้าได้ ก็จะมีปุ่มกด ง่ายๆ อ่าเห็นไหมผลงานหญ้าเรียบแล้วค่ะ เรียบกริบ วันนี้ไอเดียนะคะ ก็เลยไปซื้อตัวทำ รั้วกำแพงแบบ น่ารักน่ารักนะคะ แต่ว่ายังซื้อไม่ครบก็เลย protect ได้แค่นี้นะคะ หญ้าก็ไม่ขึ้นค่ะพอหน้าร้อนมาเหลืองอ๋อยนะคะ เดี๋ยวต้องปลูกใหม่นะคะหญ้าที่บ้านช่วงหน้าร้อน อ่ะ Est-ce que tu fais aujourd'hui?
Je vais casser les pierres.
Avec?
Parce que je veux faire... Je veux couler du béton. Et il faut que je fasse propre.
D'accord. D'accord. นี่นะคะ ใช้อุปกรณ์ตัวนี้
Avec un marteau-piqueur.
โอเคค่ะ บ้านนี้ทำเองทุกอย่างนะคะ
J'ai choisi ça.
D'accord อันนี้อุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวดูวิธีการใส่นะคะ
Ouais.
อ่าลูกชายมาเรียนรู้ด้วย
L'autre, c'est pour casser pointu.
อืม
Quand euh, tu veux casser une pierre.
อันนี้วันนี้ไปหาดินนะคะเผอิญร้านปิดจะเอาดินมาลงนะคะ ร้านอ่าร้านฟาร์มที่เขามีดินขายจะเอาดินมาลงเพื่อปลูกต้นไม้ แต่ว่า วันเสาร์เขาเปิด
Faire quoi comme ça,
แค่ครึ่งวัน
des bordures?
โอเค ค่ะ
C'est pour faire euh, droit.
โอเคค่ะ คุณฝรั่งก็ทำงานต่อระวังนะครับ เดี๋ยวหินเข้าตาครับ ไปการเจาะหินนะคะ นี่ค่ะ จะตัว เอาหินตัวใหญ่ๆเนี้ยออกเพราะว่าจะทำพื้นแล้วก็เทซีเมนต์นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้วันนี้ไม่ทันแล้วก็เดี๋ยวเราทำความเรียบร้อย tidy ไอตัวส่วนของหิน ที่ไม่เรียบร้อยออกก่อนนะคะ จัดพื้นที่แล้วก็อาทิตย์หน้าเตรียมลงซีเมนต์นะคะ แล้วมาต่อกันต่อสัปดาห์หน้านะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ โอเควัวอาเบียงตู